สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องสำหรับคนรักรถที่ชื่นชอบความเร็ว ความหรูหราและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ ถ้าคุณเป็นคนที่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำราม หรือรู้สึกตื่นเต้นเวลาเห็นรถซูเปอร์คาร์ขับผ่าน อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถหรู รถแรงจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เรามีหนึ่งในรถที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการซูเปอร์คาร์มาแนะนำกันครับ มันคือ Lamborghini Aventador รถซูเปอร์คาร์เครื่องยนต์ V12 จากอิตาลีที่ทั้งแรงทั้งหล่อและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง Lamborghini Aventador เปิดตัวครั้งแรกในปี 2011 แทนที่รุ่นก่อนหน้าอย่าง Murcielago และตั้งแต่นั้นมามันก็กลายเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดของแบรนด์กระทิงดุ Aventador ได้รับการออกแบบให้มีความเฉียบคมในทุกมุมมอง เส้นสายตัวถังดูดุดันและเต็มไปด้วยอารมณ์สปอร์ต ตัวรถใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อให้มีน้ำหนักที่เบาและควบคุมได้ง่ายในความเร็วสูง ด้านหน้าของ Aventador นั้นโดดเด่นด้วยไฟหน้า LED รูปตัว Y ที่กลายเป็นซิกเนเจอร์ของ Lamborghini ในยุคใหม่ส่วนด้านหลังของรถก็มาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์เดียวกันพร้อมท่อไอเสียแบบ 3 ท่อที่ให้เสียงคำรามสะใจเมื่อเร่งเครื่องเต็มที่ Lamborghini Aventador ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรที่สามารถรีดพลังได้มากถึง 730 แรงม้าในรุ่น Aventador S และสูงสุดถึง 770 แรงม้าในรุ่น AventadorSVJ ซึ่งเป็นรุ่นที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นใช้เวลาเพียง 2.8 วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าแรงเกินพอสำหรับทุกคนที่ชอบความเร็ว ภายในห้องโดยสารของ Aventador ก็หรูหราไม่แพ้กันด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์แผงคอนโซลดีไซน์แบบนักบินรบพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามโหมดการขับขี่ ซึ่งมีให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Strada สำหรับขับขี่ทั่วไป สปอร์ตสำหรับความสนุกในการขับขี่ CORSA สำหรับสนามแข่งและ Eco ซึ่งผู้ขับสามารถปรับแต่งการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบเกียร์และช่วงล่างได้เอง Aventador ใช้เกียร์แบบ ISR 7 Speed ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ในเวลาเพียง 50 มิลลิวินาที ซึ่งเร็วกว่าการกระพริบตาของคนเสียอีก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูง ในประเทศไทย Lamborghini Aventador มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 40 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นและการตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมภาษีนำเข้าหรือค่าจดทะเบียนต่างๆ ถ้ารวมทุกอย่างแล้วราคาสุดท้ายอาจแตะถึง 50-60 ล้านบาทเลยทีเดียวแต่ถ้ามองว่าคุณได้เป็นเจ้าของหนึ่งในรถที่ทรงพลังที่สุด มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสุดยอด มันก็คุ้มค่าสำหรับคนที่หลงใหลในรถระดับนี้ Lamborghini Aventador ไม่ใช่แค่รถแต่คือผลงานศิลปะที่สามารถวิ่งได้ มันเป็นการรวมกันของวิศวกรรมขั้นสูง ความงามทางสายตาและประสบการณ์ในการขับขี่ที่ไม่มีอะไรเทียบได้ ทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่งเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V12 จะปลุกอารมณ์ความตื่นเต้นให้พุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง และเชื่อว่าคนที่ได้ขับ Aventador สักครั้งจะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นแน่นอน สำหรับใครที่ฝันอยากมี Lamborghini Aventador สักคันไว้ครอบครอง ก็อาจต้องเตรียมใจไว้ทั้งเรื่องงบประมาณ และค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างสูง แต่สำหรับคนรักรถตัวจริงเสียงจริงเรื่องพวกนี้ก็อาจไม่ใช่อุปสรรค เพราะสุดท้ายแล้วมันคือความฝันที่จับต้องได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยออโต้วิปของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ